เรียบร้อยอยู่แล้วครับพี่น้องแต้มที่สองย่ำ ย่ำมาเลี้ยงนะครับเนาะ เจ้าตะวันแดงจัดอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับผม เอาซ้อมไปครับ กำลังจะเป็นต่อครับพี่น้อง